ซีนุนิวปลื้มกระแสตอบรับคอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกดีมาก ทุ่มซ้อมสุดตัวเพื่อแฟนๆ คู่จิ้นสุดปังซีนุนิวปลื้มกระแสตอบรับคอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกดีมาก งานนี้ขอทุ่มซ้อมสุดตัวเพื่อแฟนๆ พร้อมบอกว่ามีความพิเศษหนักมากในคอนนี้อีกด้วยค่ะ เตรียมสร้างโมเมนต์สุดประทับใจให้เป็นอีกวันพิเศษที่มีความหมายในคอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกของซีพฤกษ์พานิชและนุนิวชวรินทร์ เพริศพิริยะวงศ์ที่พร้อมมามัดหัวใจของเหล่าซนซนนานานุซันชายในซีนุนิว First Concert Another Life Presents by Lazada ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ กันยายน และ หนึ่ง ตุลาคมที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีซีและนุนิวเผยความรู้สึกถึงงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ว่า พวกเราตั้งใจสำหรับคอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกนี้มากๆ และในหลายๆ part พวกเราช่วยกันเสนอไอเดียและคิดโชว์ขึ้นมาเอง เพราะว่าพวกเราทราบกันดี หรือจะเรียกว่ารู้ใจแฟนๆก็ได้ ว่าอยากจะเห็นอะไรทั้งหมด เพื่อให้ซนซนนานานุซันชาย ซึ่งเป็นแฟนคลับของพวกเรา มีความสุข คอนเสิร์ตนี้เตรียมงานมานานพอสมควร รับรองว่าสนุกอย่างแน่นอน พวกเราเต็มที่ และอยากให้แฟนๆ ที่มีบัตรมาเจอกันและสนุกสนานกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ไปด้วยกันสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ